รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศูนย์การเรียนรู้บ้านนาหลังคาแดง
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/4 ได้มาศึกษาแหล่งเรียนรู้บ้านนาหลังคาแดง ณ บ้านเลขที่ 138 หมู่ 6 บ้านสันนายาว ตำบลศรีค้ำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายค่ะ บ้านนาหลังคาแดงเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนที่หากใครๆได้มาแวะเวียนเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ นอกจากจะบรรยากาศดี มีความร่มรื่น มีความหลากหลายของต้นไม้ใบหญ้าที่สัมผัสได้แล้ว ยังได้รับความรู้เสริมปัญญาที่เจ้าของพื้นที่พยายามถ่ายทอดทางเรื่องของสรรพคุณพืชผลต่างๆ ได้ดี ลุงแปลกใช้ชีวิตส่วนหนึ่งเก็บเกี่ยวประสบการณ์การทำโครงงานพิเศษ เกี่ยวกับพี่น้องชาวบ้านและชุมชนทั้งที่ราบ และบนดอย และเข้าร่วมโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โครงการชีววิถีเพื่อพัฒนาแบบยั่งยืน นอกจากนี้ลุงแปลกยังได้นำที่ดินซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่มีอาชีพทำนาปลูกพืช ไร่ปลูกผักมาปรับเปลี่ยนเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูกตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ทำการเกษตรที่เอื้อต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญคือการทำให้พื้นดินแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับคนทุกเพศทุกวัย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้มาเกี่ยวข้าวในครั้งนี้กับเพื่อนๆ รู้สึกว่าดีใจตื่นเต้นมากๆเลย ก็เดี๋ยวก็ไปติดตาม เกี่ยวข้าวด้วยกันนะคะค่ะ อ้อม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือเกี่ยวข้าวครั้งวิธีแรกทำยังไงล่ะคะ
ไปที่อีกับลูกค่ะสองอีก่อนกับสองอีก่อน นี่ เอากำอันบะถูกแล้วลูกเอ๋ย ต้องกำอีกับกำอีอี ถ้าอีมันถูกกำอี เอียดอกจ้าจ้าจ้า บักกำเดียวเลยอีกอะลูกอีกอะ เกี่ยวดังโคมก่อนนะมาอันนั้นนะ อันนั้นให้เป็นประจำ แล้วเวลาจะเอาเข่าไอ้บอกลิงลิงให้เข่าลงนิดหน่อยนะ พอมีเข่าเวลาเป่า เข่ามันจะย่อยมาอี้เนาะมันก็จะได้ลงไปตรงกลางอี้เจ้า
เมื่อกี้นะคะ ป้าเขาก็ได้สอนว่าการเกี่ยวข้าวคือเราต้องจับที่ปลายโคนต้นมาแล้วก็ปาดครั้งเดียวรวดพร้อมครั้งเดียวเลยนะคะ แล้วก็ เมื่อจับเสร็จแล้ว ก็นำปลายของข้าวนะคะโน้มลงและเอามาวางไว้ กองให้เป็นกองกองเดียวกัน เพื่อการเก็บเกี่ยวจะได้ ง่ายต่อการเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ การเกี่ยวข้าวครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่ามันโคตรยากเย็นมากเลยค่ะ เหนื่อยมากเลย ร้อนก็ร้อน
มันเป็นได้
ยาวมหาลัย
มาก่อน
อยู่บ้านยังลูก
แต่ปกเกี่ยวกันอ่ะ
อ้าว
เข้ากัน
ไม่
ก็เหนื่อยค่ะลงไปเกี่ยวข้าวได้สักนิดนึงก็เหนื่อยแล้วแล้วก็คันด้วยนะคะ
ขัดด้วย
แล้วก็ก็ได้รู้ว่าถ้าเกิดชาวนาเขาก็ทำงานกันแบบ หลายหลายที่นาอะไรอย่างนี้ค่ะขนาดเราทำแค่เศษ1/10ก็ยังเหนื่อยแล้วอะนะคะ ก็
มันคิดว่ามัน 1/10 แล้วนะ
ยังไงอาชีพชาวนาก็เป็นสันหลังเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะคะ
ปัจจุบันบ้านนาหลังคาแดงแห่งนี้มีต้นไม้กว่า 3,000 ต้น ซึ่งกิจกรรมที่ทำมีทั้งการขยายและรวบรวมพันธุ์พืชผักพื้นบ้าน สมุนไพรในภาคเหนือตอนบนให้มากที่สุดเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และเป็นจุดให้ทัศนศึกษาการเลี้ยงสัตว์ ทั้งเลี้ยงเป็ด ให้ห่านวัว
ควาย ม้า หมู หมูป่า ปลาต่างๆ เพื่อใช้ในการ เป็นอาหารในชีวิตประจำวัน การทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากมูลสัตว์ขยะธรรมชาติ เศษพืชผักผลไม้ เศษอาหาร การเลี้ยงผึ้งแบบปลอดสารพิษและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การเลี้ยงสัตว์น้ำครึ่งบกครึ่งน้ำแบบผสมผสานโดยยึดหลักพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันและพึ่งพาตนเอง โดยไม่ใช้การลงทุนที่มากหรือที่เรียกว่าเกษตรเชิงนิเวศวิทยา
จากการได้มาศึกษาแหล่งเรียนรู้บ้านนาหลังคาแดงในครั้งนี้ ดิฉันได้ความรู้และได้ประสบการณ์มากมาย ได้สัมผัสวิถีชีวิตของการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และดิฉันดีใจมากที่มีคนอย่างลุงแปบอยู่ในชุมชนของดิฉัน ถ้ามีโอกาสดิฉันและเพื่อนๆ จะขอ มาทำการศึกษาบ้านนาหลังคาแดงอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ